เอาแล้วต้องขอสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะอยู่ผม Jamestep อีกเช่นเคยแล้วอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอด addon ดาบเทพ EP ที่ 2 กันแล้วนะครับผมก็ ในจาก part ที่แล้วที่ระหว่างที่เรากำลังขุดบ้านอยู่เราก็เจอกับเสียงลึกลับแปลกๆนะฮะก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียวนะแต่ว่า <coughs> มันจะไม่ใช่เป็นหลักที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะหลักที่จะมาพูดกันในคลิปนี้ก็คือการที่เราจะไป ลงเหมืองกันนั่นเองนะครับผมก็ ตกเต็มของ อย่างแรกเลยที่เราต้องขาด เอ้ย ทุยอย่างแรกเลยที่เราขาดไม่ได้ก็คือ pickaxe นั่นเองนะฮะ แล้วก็ ผมคิดว่าบางทีอาหารแค่นี้อาจจะไม่พอนะ เดี๋ยวเราทำอุ้ย ก็เยอะอยู่ ก็ ไม้ส่วนใหญ่แล้วไม้เวลาผมเอาลงมือผมจะเอาลงไปชุดหนึ่งเลยนะ ผมจะทำชุดหนึ่งไปเลย แต่ว่า เนื่องจากว่ามันเป็นการลงเหมืองครั้งแรกของเรานะครับ เราก็จะใช้ไม้น้อยๆหน่อยก็แล้วกันนะเอาแบบน้อยที่สุดเลย โอเคเราจะต้องลงเหมืองแล้วนะครับผู้ชม นะ สิ่งที่ผมต้องการก็คือโล่ เพราะว่าเราขาดโล่ไม่ได้นั่นเอง แต่แป๊บหนึ่ง ทำไมมันเช้า ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวผม งึดกับ ระบบหันมากเลยเนี่ย มันยังไงกันแน่วะ มันต้องระดับไหนนี่ ถึงจะพอ อ่ะ38แล้วกัน เอามาช่างมันเถอะ <laughs> แค่นี้ก็ดีแล้วโหภาพยังสวยเลย อันนี้ผมปรับ smoothie lighting ด้วยนะ มันเลยจะดูแบบภาพสว่างๆแล้วก็กราฟิกดีหน่อย แต่ไม่รู้เครื่องผมจะรับไหวหรือเปล่า
ดีนะ
โอเค ชุบ อุ้ย ฮ่าเหล็ก เยี่ยม ขุดไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ จะว่าไป เดี๋ยว มันก็คราฟได้เลยเนาะจริงๆผมคราฟดาบได้เล่มหนึ่งเลยนะ จะคราฟมาสองอันดับ สติ๊กใช่ไหม อ๋อใช้บล็อกถ่านในการคราฟนะครับ 2บล็อก อุ้ย มันทะลุเว้ย บางทีเสียงคลิปที่รอดจะเป็นเสียงฮีโร่บายก็ได้นะผู้ชม แล้วมันไม่แน่ไม่นอนด้วยฮีโร่บาย สำหรับใครที่งงว่าฮีโร่บายคืออะไรก็ ลองไป search ข้อมูลดูนะผู้ชม สมัยก่อนที่ Minecraft มันดังๆ มันก็มีเรื่องนี้แหละฮีโร่บายนะ ก็ฟังแล้วก็หลอนๆดิ ลองไปหาฟังก็ได้นะผู้ชมประวัติฮีโร่บายมีเยอะแยะ โอ้ย ลุงนี้น่าจะเอาถ่านมาด้วย เอ้ยไม่น่าเลยเรา หาถ่านอีกสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราครับดาบถ่าน ก็ damage มันก็ไม่ได้แรงนะผู้ชมมันเบาอยู่นะเบาพอสมควรเลยแถมมันพังง่ายด้วยผมเลยไม่ค่อยอยากใช้แต่ว่า ดาบมันดูเท่ดีไงสีออกดำๆอะดำปีเลยอะดำรู้สึกว่าภาพมันกระตุกเกินว่ะ ขอแบบ กราฟิกต่ำๆนิดนึงลื่นขึ้นเยอะเลยเนี่ย หรือเปล่าวะทำไมผมหาข้อแตกต่างไม่ได้เลย <laughs> ช่างมันแล้วกันเอาว่ามีแค่ shader ก็เกินพอแล้วนี่ ไม่ต้องมีแบบปรับอะไรเพิ่มเติมในเกมให้มันสวยหรอก อยู่ที่ว่าเครื่องของคุณจะรับไหวหรือเปล่าก็แค่นั้นเองนะ นี่แหละ ได้แล้ว
Yeah, boy. Nice.
ดาบทาน นะฮะ นี่ ดูความเท่ความครับสภาพดาบก็จะประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรเลยโอเคเราโยนดาบหินทิ้งไปเพราะเราจะใช้ดาบถ่านนั่นเองนะครับผม นะฮะ เดี๋ยว ชุบ ผมว่า พื้นที่อุ้ย <laughs> มีตัวให้ทดลองงั้นเหรอ มานี่หนึ่งที ตีไม่โดนเมื่อกี้ โห หรือว่ามันเป็นเลวีนวะตรงนั้นอะ ใช่ไหม เฮ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ชัดเจนครับผมเลวีน อือฮือ ระวังตกนะเพื่อน ผมว่าเรายังไม่พร้อมกับเลวีนแห่งนี้ว่ะ เรายังแข็งแกร่งไม่พอ ผมว่าผมต้องมาตรงนี้ก่อน เนี่ยนะ โอ้โหโคตรสูงเลย <laughs> เฮ้ยผมว่าผมไปหาอีกเหมืองนึงดีกว่า รู้สึกว่ามันจะมีอีกเหมืองนึงอยู่ข้างๆเหมืองนี้ครับเดี๋ยวไปหาดู เอาง่ายๆนะท่านผู้ชมคือมันไม่มีเหมืองที่ว่านั่นเลย มาเสียงดวงถ้าตายก็ไม่เป็นไรครับ ต่อให้เราตายแล้วก็แค่ฟาร์มหาของใหม่เราเพิ่งเริ่มต้นเราไม่ได้แบบเล่นนานไง ถ้าเราเล่นมานานแล้วเราตายเนี่ยอันนั้นน่ะถึงจะค่อยเสียดายครับ ไม่ทัน ปักทอดไว้ โอเคปัญหามันอยู่ที่ตอนขึ้นนี่แหละ <laughs> ลำบากตายโหง ชุบ โอ้เหล็กเหล็กเหล็กนี่แหละสาระที่เรามาที่นี่คือเหล็ก นะ ฟิม โอเคชุบ โอเค ฐานนี้ก็เป็นทรัพยากรสำคัญเหมือนกันนะครับ ช่วงต้นเกมมันอะไรมันสำคัญหมดแหละ แต่ถึงจะเป็นท้ายเกมผมก็เก็บหมดนะผมไม่เลือกว่าไหนมันด้อยกว่าไหนมันดีกว่าผมก็เก็บหมดแหละเพราะว่าฐานพวกเนี้ยมันขุดแล้วมันก็ได้เลเวลไงมันมีข้อดีหมดแหละครับ แต่ว่าถ้าผมหาแร่ลาปิสเจอตอนเนี้ย แล้วถ้าเจอเยอะคือเป็นเรื่องดีเลย เพราะว่าผมจะได้ craft ดาบลาปิสมาปั๊มเร็วนะ มันแบบ คือยืนอยู่เฉยๆแล้วก็ถือดาบอะเวลก็ขึ้นรัวๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบสบายมากเลยนะAFK รัวๆเลยนะเนี่ย ชืบขุดฐานไป ฮะ
Here we go again.
What the hell เป็นเมืองที่ใหญ่จริงๆใหญ่สุดยอด แคบ ผมมันทะลุเป็นเลวินข้างนอกเนาะ โอเคไม่มีอะไรตรงนี้ ปัญหาคือตรงนี้มันคือทีโน เดี๋ยวค่อยลงไปเดี๋ยวค่อยลงไป เดี๋ยวเช็คข้างบนให้ครบก่อนครับ ข้างล่างแล้วค่อยว่ากันนะแจ๊โอเล็กมา ฆาตกรเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
Here we go again.
ไอ้เว้ย เป็นเมืองที่ใหญ่จริงครับฟาร์มทีคุ้มแบบคุ้มค่าจะจัด นั่นแหละ น่ามีอะไรไหมมีเหล็กไงล่ะฮะ ตอนนี้ก็ ผมมั่นใจ 100% เลยผู้ชมว่าถ้ากลับบ้านไปน่าจะได้ชุดเหล็กแบบครบเซ็ตแล้วก็ โล่แน่นอน ยังไงก็ต้องได้ แล้วก็เดี๋ยวได้เหล็กจนมากเพียงพอแล้วก็ทำคราฟถังน้ำแล้วก็ทำฟาร์มเลยทำฟาร์มใต้บ้านเราไงล่ะ เป็นที่เจ๋งใช่ไหมล่ะผู้ชม ทำฟาร์มใต้บ้านไง มันท็อตมันแปลกๆวะนะ อุ้ย ฐานเยอะจริง อุ้ยลาปิส เฮีย สวยงาม แต่ได้แค่นี้มันไม่พอครับ มันต้องได้เยอะกว่านี้ มันทะลุไปเรื่อยๆจริงเว้ยผู้ชม นี่กะแบบให้ผมรวยใช่ไหมฟาร์มทีเนี่ย เฮ้ย แล้วแต่เรามาจากทางไหนนี่ ทางนี้บอก น่าจะใช่ทางนี้แหละ ที่เรามา แล้วก็ตรงนี้เราลงไปข้างล่างใช่ไหม แล้วมันก็วนมาขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยว โอเคทางให้ไปทางไหนก็คือตรงนี้แล้วล่ะ ขอเหล็กแบบอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่โอ้โหนี่ลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเงียบๆดินก <laughs> รำคาญวะ เฮ้ยเจอลาพิษอีกแล้วโอ้โหโชคดีมากครับ เฮ้ยนี่ผมไม่รู้ตัวเลยเนี่ยว่าผมมาลึกขนาดเนี้ย ลึกขนาดไหนก็เจอมรกตอะคิดดู แต่ว่าพื้นที่นี้ไม่มีเพชรหรอกครับ ถ้ามันจะต้องเจอเพชรก็ต้องไปให้มันลึก ตัวคาบกูอยู่ไหน ตัวคาบกูรีบไปข้างบนคาบใหม่ดิรออะไรล่ะเฮ้ยรีบคาบเลย กำลังจะพูดว่าถ้าเจอเพชรมันต้องไปประมาณ15 ถึง 12ถึงเอ้ยไม่ดิ15ถึง1อ่ะถึง5ไม่1มันตันหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะมันมีอะไรขุดแล้วนี่เอาง่ายคือตั้งแต่15ไปถึง5นั่นแหละถึงจะเริ่มมีเพชรซึ่งไม่อยากจะเชื่อว่าข้าน้อยที่เจอตอนนี้ ขุมทรัพย์ชัดๆโอ้ นี่ไง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา คราฟเลยนะครับ ครับตกคราฟมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยมึงจิ้มดีๆเจมนิ้วจิ้มดีๆขอร้องขอร้อง ไปกด stick นะครับโอเคแล้วก็ pickaxe เหล็กนะครับอย่างนี้นี่ เฮ้ย เฮ้ยค่อยบ่อยากสีเสือ ว่าเฮาสิได้ ดาบเทพมาสองเหลี่ยม นี่ผมจะโชว์ให้ดูพินิหาร ดาบอาราปิส เห็นอะไรไหม เลเวลครับ มันขึ้นรัวๆทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เนี่ยเป็นไง บอกเลยครับแม่ดาบเนี่ยยืนเฉยๆก็มีเลเวลใช้กับเขาบอกไว้ก่อน แต่ว่า ทุกคนเขามีขีดจำกัดในการรอไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะเบื่อก่อนก็ได้อยากไปแบบไป fight monster เอาเลเวลมากกว่านะเพราะมันกว่าไงมันไม่เบื่อ อันนี้มันได้ชัวร์ๆแถมได้แบบปลอดภัยด้วยไงไม่ต้องไปเสี่ยงชีวิตอันตรายนะ1 เมตร อย่างนี้มีลาวาป่าวะเสียวลาวาเนี่ย นั่งไว้นั่งไว้1 เมตรอร่อยอร่อยอีก1 เมตร อีก1 เมตร อีก1 เมตรครับผมโอ้ถ้ามี fortune นี่กระจายเลยนะ โอ้ เสียดายไม่มี fortune ถ้ามี fortune นี่แบบมันจัดอะบอก นี่ลืมทางกลับบ้านแล้วนี่นะ ผมลืมทางกลับบ้านแล้วเนี่ย จำไม่ได้แล้วโอ้ยนี่มาโผล่เลวีเลย โอเคครับแต่ที่ตอนนี้ quest หลักของเราก็คือเหล็ก ขุดไปให้มันได้เยอะๆก่อน จะว่าไป โหน้ำอยู่สูงเกินไปว่ะผมว่าผมจะตักไปราดลาวาซะหน่อย เฮ้ย ถ้า part นี้เป็น part ที่คุ้มมากเลยนะ เราได้ทั้ง เหล็ก ได้ถ่านเพิ่มแล้วก็ได้เพชรแถม ครับดาบเทพได้2 เล่มนะ quest เราก็เสร็จมา2 quest แล้วนั่นเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผม ทำมินี่ก่อน ครับถังน้ำ แล้วก็ตักน้ำตรงนี้ ไปใส่กับลาวา อย่าง part นี้มันจะเป็น part ที่เราได้ slime ball เลยเว้ยผู้ชม นะ ไหนซะอ้าว slime ตายแล้ว แต่ drop ไว้ให้ thank you เลย ฝนตก โอเคอุ้ย slime ball เพียบ มันโดนลาวาตายงั้นสิ หนาแท้ อุตส่าห์ได้เป็นสลามทั้งที ไอเราก็นึกว่าจะเทพเหมือนไอตัวนั้น แต่เจ้ามันห่างชั้นเกินไป โอ้ยทำใหม่เว้ย โอ้ยผมว่าผมต้องพักทำไว้แค่นี้ก่อนมั้ง เห็นด้วยว่ะผู้ชม ผมว่าผมคงต้องพักถ้ำไว้แค่นี้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขุดเหล็กก่อนเอามาแต่เหล็กพอแล้วเดี๋ยวเรากลับละ ส่วนเรื่อง ฟาร์ม obsidian ก็ part หน้าแล้วกันเนาะ part นี้ก็ไว้ก่อนตัวครับนี้ก็ปล่อยไปเลย <laughs> เกียจเก็บ emerald อีกแล้วอ่ะ ก็อยากขุดนะแต่ว่า มันขุดไปก็ไม่คุ้มอ่ะ รอได้แบบ Enchant Fortune 3ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ pickaxe เอ้ยไม่ใช่ emerald เนี่ย ไอ้ อึบเฮ้ยตกใจ จุ๊บจุ๊บ อ่ะขุดไป นี่แหละ <coughs> นี่แหละทางกลับบ้านของเรา ทางกลับบ้านของเรามาแล้ว โห อากาศสดชื่นฝนหยุดตกแล้วด้วยโหมันจะเจียมอะไรขนาดนี้ แหมดีจริงดีจริงดีจริง ถือว่านี่เป็น part แห่งความสำเร็จนะครับผมพูดอีกรอบหนึ่งเลยมันเป็น part แห่งความสำเร็จมาก เราได้ทั้งแร่เพิ่มแล้วก็ craft ดาบเทพได้ถึง2เล่มนะquest เราเสร็จไป2 quest ละ แล้วก็แถมได้ slime อีกนะแล้วได้เพชรด้วยโอ้ชีวิตดีดีโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอพอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะชอบกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆน้อยๆผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม